สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธนาภา ทับทิมนาค รหัสนิสิต 67090136 เลขที่ 8 นี่ก็จะมาสอนนะคะ การหาอันดับของปฏิกิริยา โดยการทำ Curve fitting by using Microsoft Excel Solver นะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแหล่งที่มานะคะของอาจารย์ที่เรากรอกมา เราก็จะเข้าเว็บไซต์นี้ แล้วคลิกตรงนี้ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ คืออันนี้คือดาวน์โหลดมาแล้ว ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแหล่งอ้างอิงที่สองนะคะ คัดลอกกดอันนี้แล้วกดดาวน์โหลด แล้วนี่คือที่ดาวน์โหลดไว้แล้วค่ะต่อมานะคะ ก็จะเข้าสู่ Excel กันเลย แล้วที่เราจะทำการเตรียมตารางไว้ดังนี้นะคะ ช่องแรกเนี่ยเราจะใช้เป็นสูตร average 22ถึง29 ค่ะ นี่ถึงนี้ ต่อมานะคะ เราก็จะกำหนดค่าเริ่มต้นไว้แล้วนะคะ ส่วนช่องนี้นะคะ เราก็จะทำการใช้สูตร ln 2 เราทำการใช้สูตร ln 2นะคะ ใช้สูตร ln 2หารด้วย D8 แล้วก็ enter ค่ะ ส่วนช่องนี้นะคะ เราจะใช้สูตร 1 ลบ D 20หาร E 20วงเล็บปิด แล้วก็ enter ค่ะ 1 ลบ D 20หาร E 20 ต่อมาในช่องนี้ เราก็จะใช้สูตรเป็น string string D string 7 คูณด้วย exp แล้วก็วงเล็บ string D string String d string ลบ string d string 8 คูณด้วย a 12จากนั้นวงเล็บปิด แล้วก็กด string d string 7คูณด้วย ext ลบ string d string 8คูณด้วย a 12แล้วก็กด enter เลย ทำการครอปลงมาถึงช่องนี้เราก็จะใช้สูตร d 2ลบ c 12วงเล็บปิดทั้งหมดยกกำลังสองก็ enter จากนั้นก็ทำการครอปลงมา อันนี้ทำการหาค่า sum ก็ใช้สูตร sum sum วงเล็บ ใช้อันนี้ถึงอันนี้แล้วก็ enter ช่องนี้เราจะใช้สูตร b 12ลบ string b string 20วงเล็บปิดแล้ว enter แล้วทำการครอปค่าลงมา ค่า sum ก็จะมาสร้างกราฟแผนภูมิการกระจายทำการเพิ่มแกนก่อน แล้วก็ทำการเปลี่ยนสีจุด ไม่เติม แล้วก็ตัวเลือกนี้กดในตัวกดเพิ่มขนาด กดเปลี่ยนเป็นสีแดง จากนั้นก็กดเพิ่มความกว้าง แล้วก็คลิกซ้ายที่กราฟอีกทีหนึ่ง กดเลือกข้อมูล จากนั้นกดแก้ไข Experimental Data กดตกลง จากนั้นเพิ่ม First Order Fit ค่า Exp Time ส่วนค่าแกน y ก็คือ y cal ทำให้เป็นกราฟเส้นตรง จากนั้นทำการเปลี่ยนสีเป็นสีฟ้า แล้วก็ไป solver ค่านี้ก่อน มันไม่ควรจะขึ้นแบบนี้สิ ช่องนี้เราจะใช้ D7 กับ D8 เราก็จะกด solver เลย ซึ่ง โอเค มันทำไม่ได้จริงๆ คือตอนนี้ลองตั้งแต่เมื่อคืน ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ เราก็จะใช้กราฟนี้แล้วกัน ต่อมาก็จะเป็น เปลี่ยนชื่อแกนก่อน ทำการกด Ctrl C แล้วก็มาเปลี่ยนชื่อแกนนี้ Ctrl C Enter วาง ช่อง G9 เราจะใช้สูตร 1 หารด้วย วงเล็บ string G string 8 คูณด้วย string G string 7 วงเล็บปิด เป็น 1,000 มันก็ไม่ได้เหมือนเดิม โอเค งั้นเราเอาแค่ไหนก็ โอเค อันนี้เราได้เส้นนี้แล้วต่อมาอันนี้เราก็จะใช้สูตร 1 ลบ G 20หาร H 20วงเล็บปิด วงเล็บปิด G 20ช่อง F12 ใช้สูตร string G 7หารด้วยวงเล็บ string G string 7 คูณ string G string 8 คูณด้วย A12 วงเล็บปิด บวก 1แล้วปิดอีกหนึ่งทีทำการครอบลงมา ช่องนี้ก็จะใช้เป็นสูตร B13 ลบ F13 วงเล็บปิด ยกกำลังสอง ทำการครอปลงมา หาค่า sum โดยใช้สูตร sum วงเล็บ วงเล็บ 42 ถึง 49 enter จากนั้น ช่องนี้เราก็จะใช้สูตร B12 ลบ string B string 20 วงเล็บปิด ยกกำลังสอง ครอปลงมา อันนี้ก็จะเป็นค่า sum ใช้เหมือนกันได้ ทำการเพิ่มกราฟอีกหนึ่งเส้น ก็คือ second order fit แกน x คือเวลา แกน y ก็คือ y cal ช่องเขียว ตกลง ตกลงอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็จะไปเปลี่ยนให้มันเป็นกราฟเส้นตรง ทำการเปลี่ยนสี แล้วก็เปลี่ยนเป็นเส้นประ โอ้โห ลืมกด เปลี่ยนเป็นสีเขียวอ่อน แล้วก็ทำให้เป็นเส้นประ จากนั้นเราก็จะไปทำ solver โดยการเปลี่ยน D ทุกตัวในนี้ให้เป็น C ให้หมด เรากด Solver เรียบร้อย เราก็จะเปลี่ยนดีไซน์ก่อน ขยายนิดนึง ก็เป็นการเสร็จสิ้น ขอบคุณค่ะ